สวัสดีครับ วันนี้มาตามนัดนะครับผมก็ มาตามคำเรียกร้อง <laughs> แต่อาจจะมาผิดวันไปนิดนึง เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากแล้วก็ แว่วๆมาว่า เพิ่งปล่อยปลาได้สองวัน เพิ่งเอา ปกติโดยสัญชาตญาณปลาถ้าสองวันนี้ปลายังน่าจะยังไม่กินเหยื่อเท่าไหร่ครับมันต้องปรับตัวกับสภาพน้ำก่อน ต้องรออย่างน้อยๆหนึ่งอาทิตย์ครับ ก็เป็นข่าวร้ายมากวันนี้มากับลูกชายครับไม่ได้มาคนเดียวถอดแมสด้วย ใช่ครับถอดแมสด้วย อยู่กลางทุ่งยังจะใส่แมสอยู่ มากับลูกชายนะครับผม ก็ วันนี้ เขาอยากจะได้เงินไปเติมเน็ตเขาขอคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าไม่ได้ ต้องทำงานแลก ก็เลยให้มาตกปลา <laughs> ได้ไปตัวละยี่สิบบาทถ้าได้ขึ้นมานะครับวันนี้เขาจะได้เงินไปเติมเน็ตหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ สู้ไหม <laughs> แล้วปลา แล้วปลาเพิ่งปล่อยใหม่ด้วยตีลงไปไม้แรกเงียบกริบเลยครับ ก็วันนี้เพื่อนๆที่รักนักตกปลาก็มากันเยอะเลยครับโน่นฝั่งนู้นครับ ข้างในก็เยอะครับ นั่งเป็นแถวเลย ก็ ตกปลากันเยอะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะ ได้ตัวได้แต้มไหมนะฮะ ขนาดชิ่งหลิวยังเงียบเลยครับ นะฮะต้อง รอดูกัน แต่ปลาเพิ่งปล่อยใหม่นี้น่าจะเงียบ เปลี่ยนแผนใหม่ครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าปลาเงียบพอใส่เหยื่อหมักก็เงียบก็เลยต้องไปซื้อเหยื่อสดมาปรุงใหม่หน้างานเลย แล้วก็เปลี่ยนไม้ตีครับเปลี่ยนที่ตีครับตอนนี้ไปตีที่มุม ให้ ลูกชายนั่งเฝ้าเพราะว่า สรุปวันนี้ พี่เขาบอกว่าเพิ่งปล่อยปลาลงได้สามวัน พลาดครับปกติของปลามันจะต้องปรับตัวกับสภาพน้ำก่อน มันจะไม่กินเหยื่อครับ ก็ ลุ้นเอาครับผม เผื่อจะมีปลาเก่าในบ่อแล้วก็ กินให้สักหลังหนึ่ง นะเดี๋ยวมารอลุ้นกัน อันนี้ก็ ตีลงไปพักหนึ่งแล้วครับ จะถึง สี่สิบนาทีแล้วยังไม่มีปลาดึงเลยครับ ปกติคันเดียวก็เสียวได้ วันนี้วันนี้ลงเบ็ดเล็กสองคันครับผม ลงเบ็ดเล็กสองคันนะฮะ เดี๋ยวมาดู วันนี้ลงเบ็ดเล็กไปสองคันครับ นะครับ ดึงเบ็ดใหญ่มานานหลายวัน ลองเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็กๆบ้าง จะได้รู้สึกถึง แรงน้ำหนักของตัวปลานะครับ วันนี้เขาจะได้ค่าเน็ตหรือเปล่านะครับ <laughs> รู้สึกยังไงครับกับการมานั่งลุ้นรอค่าเน็ตครับ
ไม่น่าได้
ฮะ <laughs> ไปเข้าร่มแดดมาแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ เพิ่งจะตีลงไปนะฮะ รอดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับผม เปลี่ยนเบ็ดครับ ทีแรกไซส์เล็กตีใกล้ฝั่ง รู้สึกว่าปลาเงียบก็เลยลองตีไกลฝั่งดูโดยการเปลี่ยนเบ็ดครับ เปลี่ยนเป็นอ่า สิบฟุตกับเก้าฟุตครับผม เก้าฟุตกับสิบฟุต ตีลงไปลึกๆครับ ไม่รู้จะได้ตัวไหม ก็ตอนนี้รอลุ้นสวายกันอยู่ครับ ได้สักแต้มสองแต้มก็ยังโอเคเนาะวันนี้ <laughs> วันนี้คนเยอะครับ เพื่อนรักนักตกปลามากันเยอะเลยโอ้นั่งริมฝั่งกัน ก็ ทุกคนก็แห้วกันหมดครับวันนี้ยังไม่มีใครได้ดึงปลาเลย มีพี่เขาตกชิงหลิวได้อยู่หลายตัวอยู่ครับ ชิงหลิวพอจะได้แต้มนะครับผม แต่ทาง หน้าดินนี่เงียบครับแดดไม่ออกด้วยวันนี้ท้องฟ้าไม่เป็นใจครับ แต่วันนี้ โดดงานมาก่อน สงสัยคนจะไม่ได้ค่าเน็ตแล้วนะครับวันนี้ นั่งคอพับไปแล้วครับ <laughs> ย้ายหมายด่วนครับ <laughs> ฝั่งนู้นเงียบมากนะครับพอดีย้ายหมายมาก็ มาเจอเพื่อนเก่า <laughs> วันนี้มาจ้าเอ๋กันโดยบังเอิญนะฮะไม่ได้นัดหมายกันมาแล้วก็ ไม่ได้คุยไม่ได้คุยกันด้วยไม่รู้ว่าต่างคนต่างมา <laughs> มาตั้งวงอยู่ตรงนี้พอดีเลย <laughs> อ่าตอนนี้ไปซื้อไปซื้อของอยู่ใช่ไหม น้ำแข็งหมดน้ำแข็งหมด เป็นมือชงนะฮะ วันนี้เขาเป็นมือชงกัน ก็ ข้างหน้าเงียบมากครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ต้องรอลุ้นกันไปครับเพื่อนๆ เงียบจริงๆแล้วเรามีเวลาจำกัดครับวันนี้มีเวลาแค่บ่ายสอง ถ้าไม่มีตัวก็คงต้อง แอนแอนนะครับ เออเงียบจริงๆวันนี้ ไม่รู้ได้เหตุผลคนใดแล้วฟ้าก็ปิดด้วยครับแต่ดูบรรยากาศท้องฟ้านะครับ นี่มาดูเซียนครับ พี่เข้ามามาตั้งแต่กี่โมงแล้ว
ประมาณแปด
แปดโมงเช้า เอ้ย ตีริมฝั่งหน่อย <laughs> มาตั้งแต่แปดโมงก็ แปดโมงนี้รู้สึกว่า ได้มาสามแต้มแล้วเนาะ สามแต้มสวยๆอืม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนที่ตีใหม่ครับเดี๋ยวผมจะตีริมฝั่ง <laughs> มาแล้วครับ <laughs> มาเจอกันโดยบังเอิญจริงๆ <laughs> มาเจอกันโดยบังเอิญ
สวัสดีครับสวัสดี โอ้ มีหมายอันเด
<laughs> วันนั้น วันนี้เป็นมือชงอีกฮะ วันนี้เอาเบ็ดมาสองคันใช่ไหมสองคัน สองหรือสาม อ๋อ
ผมมา แวะแวะหาเพื่อนเฉยๆว่าเราจะมาอาทิตย์หน้า
อ๋อ แวะ อ๋อ
จะรู้หรือเปล่า
<laughs> เนี่ยรอลุ้น
คืออาทิตย์หน้าได้นี่
นะ
อาทิตย์หน้าจะได้มาเต็มตัวเลย
อาทิตย์หน้าจะได้มาเต็มตัว แต่อาทิตย์หน้าได้แน่นอนเพราะว่าปลาก็เพิ่งปล่อย อาทิตย์หน้าแนะนำให้ตกข้างหน้าได้แน่นอนกินแน่ ประมาณห้าวันหกวันเนี่ยกินแน่นอนเยอะด้วย
ที่มาสงสัยพวกผมแห้วแล้วนอนเลยเนี่ย ยูทูบเบอร์มา
มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยโยนลงไปยังนิ่งอยู่เลย แล้ว
ไม่
เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ ผมมาหมายนี้ ปกติไม่เคยมาเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกพอดีพี่เขาแนะนำบอกว่า ให้มาลงตรงนี้ <laughs> ปลายี่สกเยอะว่ะ
ไม่มีแห้วบอกไม่มีแห้วมาบอกเลยไม่มีแห้ว อย่างน้อยมีมีตัวกลับแน่นอน
เนอะ ตัวเราจะไม่กลับ <laughs> ตัวปลาไม่ได้ แต่นี่ตีลงไปได้ประมาณจะจะสามนาทีแล้วครับยังเงียบอยู่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน
น้ำเก๊กฮวยไหม
หมายตี ไม่ไหวครับ ปลาอะไรเนาะ อยู่ปะ เดี๋ยว อ้าวอยู่อยู่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> อ่าเอากล้องมาถ่ายด้วยกล้องมาถ่ายด้วย ปลาอะไรครับ ฮะ กดเลยกด record เลย ถือดีๆ สวายแล้วยี่สกไม่รู้ มาแล้วครับกระชังเปียกแล้วครับ <laughs> อย่าเข้าป่านะ สวายครับไปตักไปตักมา อ่ะไปลงไปตัก เอานี่มานี่อ่ะถือ ถือไว้ถือไว้ เฮ้ยน้ำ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 โอ้ยน้ำน้ำโธ่ สวายไม่ใหญ่มากครับ โธ่ น้ำ โธ่เอามามา มามา อย่าอย่ายกน้องว่าอย่ายกปลามันจะตกใจ ยกไว้ยกไว้ ปล่อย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 ก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อน <laughs> เอาเอา น้องวาเอาไปนั่งอ่านั่งแหละ นั่งนั่ง ตั้งไว้ตั้งไว้
มาน้องมา
อ่ะตักให้ให้พี่เขาตักให้หน่อย เอาถ่ายน้องวาถ่าย เออ
กด record
นั่นแหละโอ้ย
กด record
หมดเลยก่อนแล้ว
โอ้
ทำไมมัน
<laughs> โอ้
ไม่เห็นอะไรเลย
ก็ยังชั่วครับมาหนึ่งแล้ว
ใหญ่กว่าของพวกผมอีก
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
โลครับโลตัวนี้
ได้อยู่
<laughs> กระชังได้เปียกแล้วครับเพื่อน
เห็นไหมบอกแล้วไม่มี
ๆมามา
ย้อนกลับ แล้วเอา
ยูทูบเบอร์ทำงานแล้ว
เอ้ย
ห้องทำงานแล้วตรงนี้
อ่ะฝากฝากขายหน่อยถือ
พ่อจะยก
เราจะเอาเอาประเด็น อยากได้ลงน้ำเลย
กระชังเปียกแล้ว
จะได้ไม่อายเขา ตัวแรก
ใหญ่กว่านี้
ถ่ายครับถ่าย โอ้มาครับตัวแรกครับ กระชังได้ลงน้ำแล้วครับ <laughs> โอ้ยเอามา
แต้มแล้ว
เอากระชังมาลูกกดอยู่ในคอร์ดกันอยู่ในคอร์ดตรงนั้น ใช่หรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้หัวดิ
ลม
ล้มทำไมหัวมันยุบลง
เดี๋ยว
ใช่ อันนี้คะแนนผมยี่สิบบาท
ไปไม่ดึงเลยรอก่อน
รออันนี้ของผมนะ
เออ
ไปไงนะ
ให้มันติดก่อน
อันไหนติด
โอ้อันไหนติดของผม
ยังไม่มีตังค์เนี่ยยังไม่ได้สักบาทเลย หิวค่าเน็ตมาก
เหรอ หลุดมั้งนี่ สวายเข้า เอาที่ตักมาน้องว่า ที่ตักที่ตัก สวายหรือยี่สกไม่รู้ มันดึงเข้าฝั่งอย่างเดียวเลย เอาเอาเอานั่นมาโอ้ยี่สกยี่สก
แล้วขโมยไปสอง
เอานั่นมา เอาที่ตักเฮ้ยปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกเอาตัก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 ไงเอาแช่ลงไปในน้ำเดี๋ยวพ่อดึงใส่ อ๋อนั่นแหละ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ได้ปลาดุกครับ โอ้ มายังไงเนี่ย
ขโมยครับขโมย
<laughs> รอบนี้ปลาดุกปลาดุกเข้า
ของผมนั่นนี่
อ่ะโอเคถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวผ้ามาเอาผ้ามา จะบอกว่าหลุดนะ หมุนดีๆ เอา ที่ตัก
ดูหนักครับ
สวายไหม
น่าจะ
หมุนเข้ามาหมุนเข้ามา
หนักมากเลย
ค่อยๆดึงเข้า เดินไปโน่นเดินไปโน่นเดี๋ยวมันจะเข้าต้นไม้ สวายสวาย อย่าดึงแรงเดี๋ยวเบ็ดขาด ปล่อยปล่อยบ้างปล่อยบ้างปล่อยบ้างเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด
หนัก
เอาน้องวามาตัก โอ้ย
พอไม่ลง
รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ตายแล้ว มันเข้ากิ่งไม้ โอ้ย สวายสวายสวาย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องวาน้องวาดึงต้นไม้เอาลงไปเอาลงไปสวิงอ่ะเอาลงไปข้างล่าง <laughs> ดึงกิ่งไม้เอายกยกเออ มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้
ผมนะของผมอันนี้
มาแล้วครับแต้มที่สองครับผม ก็เปลี่ยนไม้ถือว่าโอเคครับ หมวกเปียกครับ ต้องใช้ผ้า โพกหัวแล้วครับ
ได้ได้หกสิบบาทแล้ว
อ่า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  เหมือนปลาจะกินนะครับ วันนี้ปลาไม่เข้าจริงๆครับเสี่ยงดวงจริงๆ ก็เปลี่ยนหมายมาอยู่ท้ายบ่อก็โอเคหน่อยครับได้มาสามแต้มแล้วใหญ่ๆมีปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็สวายสองตัวครับ
ไซส์กิโลอ่ะ
ถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับ สวายหรือปลาอะไรไม่รู้ครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ใหญ่ครับโอ้ เอาที่ตักมาสิลูก ขอที่ตักหน่อยที่ตักหน่อย สวายสวาย พลิกไว้พลิกไว้
เปิดทำงานแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
น่าจะสวายอ่ะ สวายชัวร์
<laughs> เห็นหน้ามันแล้วใช่ไหม
เห็นเห็น
โอ้โหใหญ่อยู่นะตัวนี้ มันสู้ อืมอืม แรงครับ แรงมากแรงมาก เขาไม่ยอมครับ อ่ะเข้าฟังเข้าฟัง
ไหวเยอะจริงอ่ะ
ลองเปลี่ยนทิศกินเลย
ใช่โอ้
เพราะคิดว่าลมมันน่าจะตี
ปลามันไปมาฝั่ง
มาฝั่งนี้ ใช่ น่าจะอาหารโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวเท่าเดิมแต่ทำไมแรงมันเยอะจัง ระวังตกน้ำ โอ้โหโหโห ยังไม่ยอมยังสู้อยู่ โอ้ สู้ครับเพื่อนๆมันสู้มันสู้ ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ เอาเอาเอา เอามาแล้วครับ แต้มที่สามของวันนี้ครับผม
แรงเยอะ
ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นครับโอเค
แรงเยอะตัวนี้
โห ตัวนี้ไซส์ กินลึกเลยครับโอ้โห โอ้โหลึกเลยครับ โอเค ได้ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ เฮ้ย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  เดี๋ยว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 ไปทางโน้นลูกอย่าหมุนแรง เดี๋ยวมันหลุด นี่ของพ่อถ่ายอยู่ อยู่ไหมอยู่ไหม อ้าวมาแล้วครับแต้มที่สี่
ร้อย
โอ้
ปลาปลาตัวใหญ่กว่าปลาอีกวะเนี่ย
เหรอ ได้ยี่สิบบาทเองแต่มันเยอะ
ยี่สิบบาทลายร้อย
โอ้
ร้อยหนึ่งแล้ว
เอาละครับผม
ปลาอันนี้
ทำไมมันไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ลึกเลยเนี่ย
คืนลึก
คือลึกเลยหนุ่มปลาเข้าไปข้างในเลย
โอ้โห
เข้าไปในลูกคอเลยป่ะ
เอาเอาเอาหลังนั้นก็
เอาขยับเลย
หลังนั้นก็เดี๋ยว
เออเออเออ
ลม
เรา
ลมลม
อ่าลูกชายงัดปลาให้ดูเลยแบบ เชื้อไม่ทิ้งแถวเนี่ย
เออ
เราไม่เห็น
เอาที่ปลดมาลูก เออ
เนี่ยแกะโชว์เลยอ่ะ เดี๋ยวทำเลือดทะลัก
ไม่ถ้าอันนี้มันเลือดออกอยู่แล้ว
จะเปล่า
อืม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 
ดิ้นก็
มันออกมาแล้วแต่อย่าดิ้นอย่างนั้น อ่าน้องวาจับเชือกไว้ จับตะกร้อไว้ อืม
อย่าดิ้นนะหนู
ดึงตึงๆไปสิลูกดึงตึงๆไปฝั่งโน้น
ไม่ใช่
ตึงตึงๆไป พ่อไม่เห็นโอ้ยเห็นไหมล่ะ
ทำงานแล้วทำงานแล้ว
ฮะ
ทำงานแล้วเอาสวิงหน่อย
เอาเอาเดี๋ยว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 
ฝั่งนี้ทำงานแล้วฝั่งนี้ทำงานแล้ว
กินแล้วเหรอ
ใช่
พอบ่ายสามมันมันเข้าพร้อมกันเลยนะ
ใช่ เข้าพร้อมกันเลย
อ่ะอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝั่งนี้ยังปลดไม่ได้เลย อ่ะอ่ะ ยัง
อ่ะอันนี้กดหรือยัง
ยัง ไปกดแล้วกดแล้วหันหน้ามาหันหน้ามา แต้มที่สี่ครับเพื่อนๆ แต้มที่สี่ครับ
ขาวๆ
สวยครับสวยสวยสวย ใหญ่เลยใช่ไหม เอาไปโน่นเอาตัวนั้นไปด้วย ระวังนะลูก เอาตีอีกแล้วน้องว่าน้องว่าน้องว่าถือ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  อยู่ครับอยู่ เอาติด มาแล้วครับ
อันนี้เปิดยังเนี่ยปะ
ไปก่อนแล้วไม่ก่อนแล้ว
โอเค ยังมา
เอาที่ตักมาหน่อยครับที่ตัก
ยังติดได้อยู่ เอาละครับจังหวะนี้ดึงขึ้นมาแล้วครับ
เข้ากล้องไม่อยากเข้ากล้อง
หมุนครับผม
เออ
ได้หรือเปล่า
ไม่เข้ากล้องนะไม่อยากเข้ากล้อง
จังหวะนี้
อันนี้สวายหรืออะไร
เรียบร้อยเลย
สถานการณ์ดึงขึ้นมาพร้อมทำการตัดนะครับ
นี่มาสบาย
สถานการณ์ที่ลุ้นมากๆณจังหวะนี้
โอ้โห
วันนี้ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่
ดึงขึ้นมาโอ้โหสู้มือมากครับ
สู้นะ รู้ป่ะ
โอ้ยดึงแรงครับจังหวะนี้
อย่าท้าอย่าท้า
พอ
อย่าท้าอย่าท้าเฮ้ยหลุด
ว่ามันโอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อยครับหลุด
ขาด
โอ้ สายขาดเลยวะนะ
ขาดเลย
เออ
เป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับกับการ
โอ้โห
สายขาดเลยวะนะ
ที่สายขาดนะครับ น่าเสียใจ
หมดแล้ว
โอ้สายขาดเลย
หมดเวลาแล้ว ตายแล้ว
สายขาดเฉย
สวายใหญ่ด้วย
ไปไปว่ามัน ไปว่ามันมันไม่สู้เรียบร้อยเลย
ไม่น่าบอกว่ามันไม่สู้เลย
พอขึ้นสุดท้าย
โอ้ยขาด
สุดท้ายมันขาดเลย โอ้โห
มันกินโฟมกินเม็ดโฟม
ยอม
ครับเรา
อืมเพราะว่ามันอยู่ข้างบนเนาะ
โอ้ตัวใหญ่
ที่ที่อะไรเนี่ยพี่
ฮะ
หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งศูนย์จุดแปด
อ่า อันนี้เบอร์หนึ่งครับ
เออผมก็ผมก็มัดเบอร์เบอร์หนึ่งมัน
ขึ้นเบ็ดมาเบอร์หนึ่ง อ่าแล้ว
ผมก็มัดเหมือนกับพี่หมดทุกอย่าง
ไม่ได้ครับ พอจะปิดกล้องซะหน่อยขาด
เพราะผมหรือเปล่าเนี่ย
โอเคครับผม
ขาดขาดเลย
น้องวาเก็บเอาเบ็ดเรียงกันไว้ก่อน
ยังไม่ทันเห็นตัวนะ
จบการพากเรือ
ยังไม่ทันยังไม่ทันเห็นตัวปลาเลย
ยัง อ่ะเดี๋ยวมาส่งงานหน่อยครับอ่ะพี่แม็กช่วยยกหน่อยครับผม
โอ้โห
เนี่ยมามา ส่งงานส่งงานอ่ะเดี๋ยวให้พี่แม็กยกหน่อยครับ <laughs> มาดูว่าเยอะไหมนะฮะ วันนี้มิตรภาพต้องมาก่อนครับผมโอ้โหวันนี้ประสบผลสำเร็จครับ
สวายล้วนๆโอ้โห
สวายล้วนๆเลยครับผม ก็
ลูกบึ้มบึ้ม
หกแต้มครับผมหกแต้มนะฮะวันนี้ได้หกแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกแต้มก็ร้อยยี่สิบ
ฮะ
บวกอีก
ห้าแต้มหกแต้ม
สาม
ห้าแต้ม
ห้าแต้ม
ขาดไปตัวหนึ่ง
ขาดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้แล้ววันนี้เป็นวันที่เขาเพิ่งปล่อยปลาใหม่ด้วย
ตัวใหญ่อยู่นะ
สวายไซส์สวยครับ อ่ะไปเดี๋ยวอันนี้เราจะยกให้พี่แม็กนะครับ <laughs> เอาถุงมาใส่เอา
โอ้พี่ ไม่เอาไม่เอาให้คนทั้งบ้านกินเหรอ
อ่ะ
นี่ก็
ขอบคุณ
ไปแบ่งทีมงาน
วันนี้ขอบคุณแก๊งสามชาติด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับผม มาเจอกันโดยบังเอิญนะฮะโอ้โห มาเจอพี่แม็กโดยบังเอิญเราไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเราจะไปเราจะมาใหม่อีกทีหนึ่งมาแก้มือ วันนี้เขาปล่อยปลาก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าปลาเข้านะครับ ปลาไซส์ไซส์สวยๆครับผมปลาไซส์เดียวกันหมดเลย ก็ ถือว่าคุ้มครับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะไปตกปลาที่ไหนก็ติดตามด้วยนะครับ สำหรับนี้ขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ ครับผม
บ้าน
ฮะได้ได้กี่ตัว ได้กี่ตัว
ได้ ได้หกครับ ร้อยยี่สิบบาท
ไม่ได้กี่ตัว
ค่าแรงก็สามร้อย
เหรอสรุปไม่ได้สักตัว
ค่าแรงสามร้อย
ได้เดือนสองตัวครับได้สี่สิบบาทวันนี้ไม่มีค่าแรง